พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอน STEM in Action เชื่อม 5 อุตสาหกรรมสำคัญ สู่แผนการเรียนรู้ในชั้นเรียน
EEC หรือพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก เป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยการยกระดับอุตสาหกรรมเป้าหมายขั้นสูง ที่ตอบโจทย์ความต้องการของโลกในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งหนึ่งในกลไกสำคัญของการขับเคลื่อน EEC คือ การพัฒนาแรงงานทักษะสูงครับ
สวทช จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครู ในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กับโรงเรียนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ STEM ที่สอดคล้องกับกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักของ EEC โดยมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหลากสาขามาจัดกิจกรรมให้ความรู้ ประกอบไปด้วย เรื่อง STEM Education and Industry 4.0 การพัฒนาหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ ยานยนต์ไร้คนขับ นวัตกรรมอาหารในอนาคต สมาร์ทฟาร์ม รวมไปถึงเรื่องชีวภัณฑ์เพื่อเทคโนโลยีเวชสำอาง และเทคโนโลยีเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดย สวทช 30 ปี สวทช พัฒนาประเทศก้าวไกล ด้วยงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 564 8000